สัยเขาในตัวผู้บางครั้งบางจังหวะเนี่ยปั้นเล่นได้โดยที่เราคาดไม่ถึงแล้วทีมทุกคนคาดไม่ถึง
แมวนวดท้องเร็ว ไอ
รอชมความน่ารักของแก๊งส้มเจ็ดสีขาและความรักกุ๊กกิ๊กของคู่พระนาง
้แมวนวดท้อง
ในสมหวังสู้ๆช่องเจ็ดสีออกอากาศให้ชมตอนแรก เย็นวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคมนี้ค่ะ
แมวเหนื่อยแล้ว
เรียกว่าเป็นฉากส่งท้ายละครส้มหวานน้ำตาลเปรี้ยวที่ประทับใจนางเอกป๊อกปิยธิดามากๆค่ะ วิวสวยๆที่เห็นได้ใจป๊อกไปเลยเต็มๆ ส่วนระดับความสูงก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แม้ป๊อกจะไม่ได้ออกอาการกลัวให้เห็นชัดเจน แต่แว่วมาว่าแอบใจหายอยู่เป็นระยะๆเลยใช่ไหมล่ะคะ
อุ้ยสวยจริงค่ะเราไม่คิดนะคะว่า ห่างจากกรุงเทพแค่ไม่เท่าไหร่อ่ะจะมีภูเขาแล้วก็หน้าผาสวยๆอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นคือถ่ายทำกันค่อนข้าง ต้องรีบแล้วก็ต้องเป๊ะมากแสงจะไปเร็วมากต้องค่อนข้างซ้อมมานิดนึงตรงที่เรายืนเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวแต่อย่าเดินไปมากนักละกันมันก็สูงพอสมควร
พอแล้วนวดอีกนวดอีก นวดอีกเร็ว นวดทำไมนวดอีก
ส้มหวานน้ำตาลเปรี้ยวเย็นวันพรุ่งนี้จะมีให้ชมกันตอนอวสาน
เร็ว